Happy, happy, happy life. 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 สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไป โอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้ เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีวันนี้เรามาพบกับแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีรหัส หนึ่งเก้าเก้า Horoworld ศาสตร์ไพ่ยิปซีเลขเจ็ดตัวสี่ฐานมาดูกันซิว่าราศีใดควรจะ move on รักเก่าเปิดโหมดพบรักใหม่หัวใจเป็นสีชมพูช่วงครัวคุณหรีดเมนูวันนี้อร่อยแบบเหลาเลยนะคะเมนูผัดเส้นหมี่ทะเลยอดกระเฉดช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขของใช้ในบ้านที่เราหยิบจับมันทุกวี่ทุกวันหลายหลายอย่างเราจะดูยังไงว่ามัน expire แล้วหมดอายุไม่ควรใช้ต่ออยากชวนติดตามในช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขกับคุณหรีดค่ะ
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีสนับสนุนโดย
ชาเขียวกลิ่นมะลิสูตรหวานน้อย ตราชิซึโอกะ
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะเข้าสู่เดือนเมษายนพอพูดถึงเมษายนมันร้อนทันทีเลยเพราะบ้านเรามีสามฤดูร้อนร้อนมากและร้อนที่สุดเดือนนี้เป็นเดือนที่ร้อนที่สุดจริงๆนะคะดัชนีความร้อนมันมากขนาดนี้เราจะต้องป้องกันอย่างไรบ้างร้อนนักรักษาตัวยังไงรอฟังช่วงท้ายรายการนะคะและวันนี้หรีดมีสาระวาไรตี้ดีๆมาฝากแฟนๆเราเริ่มต้นกันตั้งแต่นี่เลยค่ะ Lucky Meal สุขภาพกับราศีแม่หมอจี้จี้นะคะมาดามยิปซีรหัสหนึ่งเก้าเก้า Horoworld ศาสตร์ไพ่ยิปซีเลขเจ็ดตัวสี่ฐานค่ะสวัสดีค่ะแม่หมอจีจี้เธอมากับของขลังของจริงเพราะวันนี้เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเปิดโหมดรักใหม่ move on รักเก่ามันเป็นยังไงแม่หมอ
พบรักใหม่แน่นอนหัวใจสีชมพูชัวร์รับรองได้นะคะ
ว้าวอืม ค่ะ
อ่ะวันนี้นะคะใครที่กำลังแบบว่าตัดใจจากแฟนเก่าคนรักเก่าไม่ได้เลยนะคะกำลังแบบว่าหมกมุ่นอยู่ฉันจะทำยังไงดีนะคะมีข่าวดีมาบอกนะจ๊ะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
Move on รักเก่าเปิดโหมดสี่ราศีพบรักใหม่หัวใจสีชมพูฟุ้งฟิ้งไปเลยนะคะราศีแรกนะคะราศีธนูนั่นเองได้ไพ่
อืม นู
Emperor นะคะ ใครกำลังหมกมุ่นอยู่กับอะไรเดิมๆนะคะ
อืม
คนเดิมๆแฟนเก่า โอ้ยมันเก่ามากแล้วนะคะ
อืม
move on สิจ้า move on อย่า move on เป็นวงกลมนะคะ หลุดออกมาได้สักทีนะคะ จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะ
อืม
ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความรักนะคะ
อืม
เจอคนที่จริงใจนะคะ แล้วก็เป็นคนใหม่ที่ปังกว่าเดิมด้วยเป็นคนที่ดีด้วยนะคะ
ค่ะ
หน้าที่การงานการเงินชัดเจนสุดๆนะคะ แล้วก็มีความรักที่มั่นคงจริงใจให้กับเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นบอกได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ กลั้นใจนิดนึงเดินไปข้างหน้านะคะ เดี๋ยวพบรักใหม่ดีกว่าเดิม ฉ่ำจิตฉ่ำใจกว่าเดิมแน่นอนนะคะ
อืม
ราศีต่อมาราศีพฤษภนั่นเอง ได้ไพ่เมื่อกี้ Emperor อันนี้ Empress นะคะ คือของคู่กันนะคะ
อืม ค่ะ
ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ในเรื่องของความรักแน่นอนนะคะ ราศีนี้นะคะ เป็นดวงที่ความรักกำลังจะมา กำลังจะเปิดตัวแบบ Grand Opening ไปเลยนะคะ
อื
เป็นไพ่ความรักที่ดีงามสุดๆ
ม
เป็นไพ่ความรักแบบตัวแม่ตัวมัมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รักเก่าที่คุณเคยแบบคิดว่าดีลืมไม่ลง บอกได้เลยเดี๋ยวเจอรักใหม่ที่แซ่บกว่าดีกว่าแน่นอนปังกว่าเยอะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นความรักที่อบอุ่นนะคะ อ่อนหวานและเต็มไปด้วยความหวังที่รื่นรมแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ราศีต่อมาราศีตุลนั่นเองได้ไพ่เดท บางคนอาจจะกลัวนะไพ่เดทเนี่ย
เออเดทตาย
นะคะ แต่ว่าไพ่แต่ไพ่เดทมันคือไพ่แบบจบสิ่งเก่าไง
ตายนะ อ๋อจบสิ่งเก่าเปิดใหม่
เพื่อเริ่ม เพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวไพ่เดทนะคะ ไพ่เดทคือต้องบอกเลยนะคะ ว่าจะนำพาชีวิตคุณนะคะ ไปเจอกับสิ่งใหม่ที่มันดีกว่าที่มันเป็นแสงแห่งความหวังนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้คุณกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะเริ่มต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเดินออกมาจากความรู้สึกเดิมๆนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าไพ่ใบนี้นะคะ จะเจอคนที่แซ่บไม่แพ้กันนะคะ
อืม
แต่อย่าไปติดถ้าเขาแบบว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเคยผ่านชีวิตการแต่งงานมาแล้วนะคะ แต่ถ้าตอนนี้เขาโสดแล้วนะคะ เปิดใจได้เลยจ้ะ
ค่ะ
ต่อมาราศีสุดท้าย ราศีสิงห์นั่นเองได้ไพ่หกดาบนะคะ
ค่ะ
ราศีนี้อาจจะเจอเรื่องเจอราวอะไรต่างๆในช่วงสองปีที่ผ่านมาเพราะว่าดาวเสาร์แบบว่าเล็งดวงชะตาเนาะอาจจะทำให้อกหักรักคุดชีวิตชอกช้ำระกำซวงอะไรอย่างเงี้ยแต่มันถึงเวลาแล้วนะคะที่ดาวเสาร์กำลังจะย้ายในช่วงพฤษภาคมปีนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ดังนั้นเรื่องราวในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าจะไปเจออะไรที่มันแบบดีๆเลิศๆใหม่ๆนะคะ
อืม
แล้วก็คนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นคนที่ชัดเจนมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลาเลยนะคะ มันถึงเวลาที่ต้องก้าวผ่านปัญหาแล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าใครมีแผนเดินทางท่องเที่ยวถือว่าเลิศเพราะว่าการเดินทางครั้งนี้อาจจะลุ้นการพบรักครั้งใหม่ได้อีกด้วยนะคะ ขอแถมนิดนึงได้ป้าสำหรับคนที่โสดอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เอออยากมีคู่ไปขอพรที่ไหนดีคะแม่หมอ
เออ ใช่ ขอพรที่ไหนดี
ฉันแนะนำไอเทมเด็ด
อืม
ละกันนะคะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่พระราชวังมฤคทายวัน
โอ้
นะคะ
หัวหิน
ที่ใช่ที่หัวหินนะคะ
อืมค่ะ
ที่นั่นเนี่ยมีเทพที่เกี่ยวข้องกับความรักเยอะมาก เพราะว่ารัชกาลที่หกทรงเป็นคนสร้างพระราชวังแห่งนี้
ค่ะ อื
ขึ้นมานะคะไปยืนกลางแบบลานสวยๆ
ม
แล้วก็ไปอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นนะคะ
อืม
ให้ได้เจอรักแท้นั่นเอง
อืม รับประกันเลยว่าตรงนั้นเต็มแน่นอนวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่หมอจีจี้สงสัยติดต่อไปที่แม่หมอจีจี้ฮอรัว
จ้ะ รหัสหนึ่งเก้าเก้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Happy Life กับคุณหรีด
ช่วงครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย
น้ำมันพืชเกสร เจเล่บิวตี้ กลิ่นอาซาอิเบอร์รี่
ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
ช่วงครัวคุณหรีดเมนูของเราวันนี้ ผัดเส้นหมี่นี่ แล้วเครื่องทะเล ทะเลก็มีทั้งกุ้งหอยเชลล์ปลาหมึกกระเฉดยอดเลยยอดอ่อนๆนี่ แต่จะผัดยังไงให้อร่อยเอาละมันก็ต้องหอมจากเครื่องทะเล และหรีดนี่ได้ทำการแกะหัวกุ้งหัวกุ้งทิ้งไหม no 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 ไม่ทิ้งค่ะเราจะเอาหัวกุ้งไปผัดไปผัดกันเลยน้ำมันวันนี้ที่เราเลือกใช้มาผัดนี่เลย เป็นน้ำมันพืชเกสรนะคะนะคะเราก็เทน้ำมันพืชเกสรนี่ลงไปน้ำมันพืชเกสรที่เรานำมาผัดหัวกุ้งเนี่ยนะคะเขามีคุณสมบัติพิเศษไม่มีกลิ่นน้ำมันรบกวนอาหารของเราเลยอาหารของเราจะหอมมากก็เทหัวกุ้งเนี่ยลงไปเลยนี่ เสร็จปั๊บก็ตามด้วยพริกไทย นี่พริกไทยตรามือที่หนึ่งของง่วนสุนเขาอยู่คู่ครัวกับเรามาเจ็ดสิบปีค่ะนี่ ผัดเลยนี่ คุณสมบัติพิเศษของเจ้าน้ำมันเกสรของเราไม่มีกลิ่นอาหารรบกวนอาหารที่ผัดออกมานี่สีสันจะสวยน่ารับประทานมากการันตีด้วยรางวัล Superior Taste Award สี่ปีซ้อนตามด้วยกระเทียมนี่เลยนะคะเสร็จปั๊บ นี่ เดี๋ยวเราเอาหัวกุ้ง ขึ้นน้ำมันยังเก็บไว้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นปลาหมึก หั่นหอยเชลล์ส่วนกุ้ง ไม่หั่นค่ะ มีดที่เราเลือกใช้ Large Meat Knife Wood แปด นิ้วนะคะเป็นของเพนกวินรุ่นแพดดิงตันเป็นใบมีด Stainless High Carbon ผ่านการชุบแข็งที่อุณหภูมิ หนึ่งพัน องศาเซลเซียส มีความแข็งคมนานอันนี้ด้ามมีดของเขา Pakkawood เป็นไม้ที่มีส่วนผสมของเรซินนี่และนี่มีความแข็งคมยาวนานอันนี้เขารับประกันสิบปีถ้าคุณกะใช้ถูกวิธีถ้ามีดคมๆเนี่ยนะคะคุณหั่นอะไรไปนะอาหารก็จะน่ารับประทานมากเพราะมันจะสดเด้งเลยแต่ถ้ามีดไม่คมนี่มีดไม่ได้คุณภาพคุณหั่นลงไปทุกอย่างสลดหมดนะจ๊ะน้ำมันที่เราได้จากการผัดหัวกุ้งมาด้วยไฟร้อนๆแล้วนำเครื่องทะเลลงไปโอ้โหเครื่องทะเลของเราก็จะหอมดูดอาหารแบบอร่อยออสโมซิสเลย ทะเลลงไปเลย กระเทียมลงไปด้วย ตามด้วยเส้นหมี่ลงไปเลย อ้าวผัดไป นี่ให้ถึงไฟ สร้างสีสันเสียหน่อยด้วย ซีอิ๊วดำกระจี๊ดหนึ่งซีอิ๊วดำหวานนะจ๊ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ ตามด้วยกระเฉดยอดอ่อนๆค่ะ อ้าวคลุกมาไว้ตรงนี้เลย อืม เสร็จ ขาดเขาไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยพริกไทยตรามือที่หนึ่ง เขาอยู่คู่ครัวเรามาแล้วเจ็ดสิบปีเป็นพริกไทยขาวนะคะป่นแท้ ง่วนสุนตรามือที่หนึ่ง นี่เลยพระเอกของเราเสร็จปั๊บตามด้วยพริกชี้ฟ้าจ้า เอาผัดไป อืม แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องไฟรุนแรงนะคะต้องรุนแรงจริงจัง ผัดเส้นหมี่ทะเลยอดกระเฉดนี่เมนูหรูเหลานี่สามารถทำอร่อยกันที่บ้านได้เลยยิ่งเดือนนี้วันหยุดยาวสงกรานต์บ้านเราทำกันเองเลยนะคะเพราะเราหยุดยาวเราก็มีเมนูนี่ประจำตระกูลแล้วก็มีเสน่ห์ปลายจวักนี่ ต้องใช้กระเฉดยอดอ่อนๆอืม นี่หัวใจคือยอดกระเฉด แล้วต้องผัดด้วยไฟรุนแรงนี่เลยนะคะโอ้โหเส้นหมี่กระเฉดกุ้งซีฟู้ดจานนี้ของเรามีความหอมกลิ่นทะเลเพราะเราใช้น้ำมันพืชเกสรมาผัดกับหัวกุ้งตั้งแต่แรกนั่นเองล่ะค่ะช่วงเดือนสงกรานต์ก็อยากจะฝากขอฝากไว้นี่เลยเป็นเมนู สงกรานต์บ้านเราใกล้แล้วเพราะว่าเดือนเมษายนเราฉลองกันทั้งเดือนเลยเพราะไม่มีเทศกาลไหนที่สวยงามชุ่มฉ่ำเท่ากับเทศกาลสงกรานต์ของประเทศไทยของเรานะคะฝากไว้เมนูเส้นหมี่ทะเลยอดกระเฉดจ้ะ
Happy Life กับคุณหรีด
ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุขสนับสนุนโดย มีดตรานกเพนกวินจากสีไทย
ช่วง Happy Tip เคล็ดลับความสุขคุณผู้ชมคะของใช้ในบ้านที่เราหยิบจับกันเป็นประจำหากถ้าหมดอายุหรือว่าเราใช้นานจนหมดสภาพเสื่อมสภาพกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคได้อย่างดีจึงต้องแนะนำว่าเปลี่ยนของใช้ตามอายุการใช้งานอย่าไปประหยัดอย่าไปตะหนีทีเหนียวเด็ดขาดเริ่มที่หนึ่งครีมทาหน้าครีมทาผิวหรือโลชั่นควรเปลี่ยนทุกๆหกเดือนหรือเราต้องดูที่ข้างขวดว่ามันหมดอายุเมื่อไหร่หมดแล้วไม่ควรใช้เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งผิวคุณอาจจะเซนซิทีฟทีนี้ยุ่งละต้องไปหาหมอเยอะอันที่สองบางทีมันดื้อยามันไม่เห็นผลต่อผิวอีกเลยส่วนแชมพูสามารถเปลี่ยนตามสภาวะที่เส้นผมของเราก็ได้นะคะสบู่หรือว่าน้ำยาสระผมควรจะปรับเปลี่ยนทุกๆหนึ่งปีเพราะว่าเราจะได้เปลี่ยนสภาพของมันใหม่เพราะมิฉะนั้นมันจำของเดิมผมคุณผิวคุณก็จะไม่ดูกระจ่างไม่ดูนุ่มละมุนเหมือนใช้ของใหม่ค่ะแปรงสีฟันเน้นย้ำอันนี้ต้องเปลี่ยนทันทีไม่ต้องดูระยะเวลาเราแปรงไปเราต้องดูขนแปรงถ้าขนแปรงมันไม่อยู่ในสภาพกรุณาโละเลยเพราะคุณแปรงต่อไปฟันคุณจะไม่ได้ผลแล้วจะเสียไปถึงเหงือกด้วยซ้ำไปที่สำคัญที่สุดจะกลายเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคและแบคทีเรียเลยค่ะมาผ้าเช็ดตัวกันบ้างผ้าเช็ดตัวก็เหมือนกันมันมีอายุการใช้งานปีบ้างสองปีบ้างสามปีบ้างแต่เรียนว่าปีหนึ่งต้องเปลี่ยนแล้วล่ะเพราะว่าเราซักทุกวันเนื่องจากว่าผ้าเช็ดตัวมันย้วยบ้างเสื่อมสภาพบ้างเช็ดแล้วน้ำมันไม่ไปเกาะอยู่กับผ้าเช็ดตัวน้ำมันอยู่ติดยังอยู่ติดกับตัวเราที่สำคัญที่สุดความสะอาดมันไม่มีละมันกระด้างละก็แนะนำนะคะทุกๆครั้งที่เราใช้ผ้าเช็ดตัวแม้จะมีเครื่องอบผ้านานๆทีปีหนก็ควรไปเจอแดดจัดๆยิ่งเมษาหน้าร้อนแบบเนี้ยของเอาไปตากแดดให้หมดธรรมชาติดีที่สุดแปรงหวีผมค่ะแปรงหวีผมอายุการใช้งานหนึ่งปีถึงสองปีแต่ควรล้างทำความสะอาดทุกๆเดือนโดยเฉพาะร้านทำผมอันนี้ต้องทำความสะอาดทุกวันค่ะ เพราะคราบสกปรกจากหนังศีรษะนะคะที่เรามักจะสะสมกันเนี่ยมันไปอยู่ที่หวีอย่างไรก็ตามหวีที่มีขนแปรงทำจากขนสัตว์อันนี้แนะนำเปลี่ยนแปลงหวีใหม่ๆเลย เจ็ดถึงสิบ เดือนกำลังดีค่ะฟองน้ำขัดผิวฟองน้ำขัดตัวที่อยู่ในห้องน้ำอันนี้มีอายุการใช้งานสองสัปดาห์ต้องเปลี่ยนแน่นอนเพราะถ้านานมากกว่านั้นไหนจะโดนน้ำไหนจะโดนสบู่ไหนจะโดนครีมต่างๆอันนี้เป็นที่อยู่ของรวมเชื้อราอย่างดีส่วนการทำความสะอาดฟองน้ำที่ดีวิธีหนึ่งคือการนำฟองน้ำของคุณนั้นไปต้มในน้ำร้อนเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่กำลังเติบโตต้มปั๊บบีบเอาผ้าเช็ดตัวบีบเอาน้ำออกให้หมดต้องสะบัดให้แห้งที่สุดไปตากแดดไม้ถูพื้นและแปรงขัดห้องน้ำมีอายุการใช้งานเพียงหกเดือนเท่านั้นแม้อุปกรณ์ทำความสะอาดเหล่านี้เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆในการที่จะทำให้บ้านหรือคอนโดของคุณสะอาดแต่ก็เป็นที่แหล่งรวมเชื้อโรคเช่นกันจึงไม่ควรรอให้ไม่ว่าจะเป็นไม้ถูบ้านหรือแปรงขัดพื้นเสื่อมสภาพไปแล้วอันนี้ไม่ต้องรอถึงเวลาเปลี่ยนเถอะอย่าประหยัดเพราะมันไม่ได้แพงขนาดนั้นกางเกงชั้นในอันนี้สำคัญจริงๆไม่ว่าคุณสุภาพบุรุษหรือคุณสุภาพสตรีต้องเปลี่ยนทุกๆหกเดือนเพราะว่าไหนจะยางยืดไหนจะเนื้อผ้าไหนจะตรงเป้าอันนี้สกปรกต้องเปลี่ยนแนะนำค่ะเพราะตรงนั้นจะกลายเป็นแหล่งรวมเชื้อโรคที่มันใกล้ตัวคุณที่สุดอันตรายค่ะรองเท้าแตะที่คุณใส่เดินในบ้านอายุการใช้งานประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีถ้านานกว่านั้นอาจเป็นแหล่งแพร่กระจายของเชื้อราได้คุณลองนึกถึงเวลาคุณใส่รองเท้าแล้วมันก็อบก็อับกันอยู่ตรงนี้ตรงนี้แนะนำว่าทุกทุกครั้งที่ใช้นำออกมาผึ่งต้องแห้งก่อนที่จะนำไปเข้าตู้หมอนหนุนที่ทุกคนขาดมันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เรานอนสบายที่สุดมันก็มีอายุการใช้งานเหมือนกันเราจับถ้ามันเสื่อมสภาพต้องไปเลยอันนี้ไม่สามารถจะระบุเป็นปีหรืออะไรได้แต่ส่วนใหญ่แล้วสามปีคุณต้องเปลี่ยนเพราะหมอนใบนั้นจะกลายเป็นที่สะสมเชื้อโรคอีกทั้งยังทำให้คุณปวดต้นคอนอนไม่สบายคุณภาพชีวิตการนอนหลับก็จะลดลงมาถึงเครื่องใช้ในครัวกันบ้าง เขียงไม้ก็ดีมีดก็ดีกระชอนก็ดีตะหลิวก็ดียิ่งโดยเฉพาะมีด้ามเป็นไม้อันนี้อันตรายเขียงไม้นี่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคที่แบบคุณต้องกินนึกถึงหมูสับนึกถึงหั่นปลานึกถึงหั่นกุ้งถ้าเขียงคุณไม่สะอาดและเขียงคุณไม่เปลี่ยนเลยยิ่งโดยเฉพาะเป็นไม้อันตรายพลาสติกยังอันตรายเลยไม่นิยมและไม่แนะนำให้ใช้เขียงหรืออะไรก็ตามที่เป็นพลาสติกอันนี้อันตรายสุดๆค่ะคุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะยุคนี้สมัยนี้เศรษฐกิจมันถดถอยต้องประหยัดในทุกๆคนแต่บางอย่างมันประหยัดไม่ได้เพราะสิ่งต่างๆล้วนมีวันหมดอายุและเสื่อมสภาพนั่นเองค่ะ ร้อนๆแบบนี้หรีดแนะนำให้คุณผู้ชม ต้องดื่มน้ำเปล่าจิบน้ำบ่อยๆระหว่างวัน รับประทานผักผลไม้ที่มีฤทธิ์เย็น หลีกเลี่ยงแดดจัดๆเพราะว่าสามารถเกิดเป็นฮีทสโตรกเสียชีวิตได้นะคะแล้วเรามาพบกันค่ะ Happy Life กับคุณหรีดนะคะมีทุกเสาร์ค่ะอยู่ด้วยกันมีความสุขเพราะเป็นวาไรตี้เสาร์หน้ามีนัดกัน เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้ลาไปก่อนขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมสวัสดีค่ะ
Happy Life สุขกับในวันนี้ยิ้มให้วันต่อไปโอบล้อมด้วยรักและจับมือกันไว้เพราะรักนั้นล้นใจ Happy Life กับคุณรี